ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มาต่อกัน เมื่อวานผมบอกค้างไว้เรื่องอันคลำในการปลูกบ้านสมัยโบราณ คันผู้ใดปลูกบ้านนะครับ ปลูกเฮือนขว่มตอไม้ ตอใหญ่ตอน้อยก็ซ่างนะครับผม อันเป็นตอไม้ แม่นได้สุมแล้วก็ซ่าง หรือว่าจะขุดออกแล้วก็ตาม อันนี้ครับเพิ่นว่าเป็นการคลำ ถือว่าไปทำลายที่อยู่ของเพิ่น เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเฮือนเจ้าซานนะครับ ต้นไม้ใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นเฮือนซานเพิ่น บาดนี้คนก็ไปตัด ตัดแล้วเพิ่นก็ลงมาอยู่พื้นนะครับ มาเฝ้า เฮาเพิ่นแฮ่งไปถอนอีก เฮาไปเผาอีก แฮ่งไปสุมอีก เกิดเดือดดาลบักใหญ่นี่ คันปลูกขว่มแล้วแม่นสิถมแล้วก็ซ่างนะครับผม นะ คันไปปลูกไปอยู่ บาดนี้ความเดือดร้อนฮ้อนฮนกระวนกระวาย ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าบ่สุขนะ ฮ้อนฮนอยู่บ่เซาจักเทื่อนะ เป็นเดือดร้อนทั้งครอบครัวนั่นล่ะ อันนี้ครับ คันปลูกเฮือนขว่มตอไม้ใหญ่เด้ นอกจากเฮาสิ พอปลูกไปแล้ว ให้รู้จักว่าที่นี่ ขอขมาลาโทษเพิ่นนะ อันเฮาอยู่ไปแล้วเกิดมันความเดือดร้อน อย่าทำเฉยเด้ ต้องครับ ขอขมาลาโทษเพิ่น ลูกบ่มีหม่องอยู่ ลูกบ่มีหม่องเซา ก็เลยบ่ได้มาแหย่มาซิงดอก อยากมาขอเพิ่งพานี่ละ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเฮือนเจ้าซานนี่ละ บ่ให้ถือสมถือสา เกิดมาใหญ่รุ่นบ่รู้จักก็ว่าไปแนวมันดีๆ นี่ล่ะนะ หนักมันก็สิเป็นเบานะครับ ดีกว่าเฮาบ่เว้าหยังเลย ดีกว่าเฮาบ่ขอขมาลาโทษ นี่โบราณเพิ่นถือ คันปลูกไม้ครับ ขว่มตอใหญ่เด้ครับ สุมแล้วก็ซ่าง ขุดออกแล้วก็ตาม เพิ่นถือครับ
ปลูกเฮือนบ่